ฮัลโหลโอเค ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับคุณรับชม TDI Diamond Gamer Channel นะครับเราก็อยู่เกม Minecraft นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ที่มีชื่อว่า Minecraft Pokemon หรือ Pixelmon Server Pixel Station นะครับผม อันนี้ผมกำลังทำการ fuck ไม่ใช่ fuck ดิ <laughs> ทำการชุบชีวิตฟอสซิลนะครับ เป็นตัวไอ้นกนี่จำชื่อไม่ได้ครับ อากอนหรือเปล่า น่าจะอากอนนะผมจำชื่อไม่ได้ละ ดูตั้งแต่ภาคแรกๆนู้นนะครับผมไม่ใช่ภาคแรกดิ ภาคที่มันมีเครื่องอะไรจำภาคไม่ได้อะภาคแบ็คไวครับจำได้ละ <laughs> ผมจำได้ภาคตั้งแต่ภาคแบ็คไวครับ ผมดูแล้วผมลืมนะครับผม โอเค แล้วผมก็มีสมาชิกใหม่อยู่ครับที่ว่ากรีคอนนะครับผม มาอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวบอกเขาก่อนนะครับว่าอัดคลิปแล้ว โอเคครับ บอกเขาเรียบร้อยครับผม รอก่อนครับ 93% แล้ว ครับครับ เดี๋ยวผมจะทำการ add เขานะครับ add โปรเทคให้เขานะครับผม ผมลองคุยกับเขาแล้วเขารู้สึกว่าเป็นคนดีครับ ไม่น่าจะเกรียนนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอฟอสซิลผมฟักก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ชุบชีวิตฟอสซิลผมก่อนนะครับผม แนะเปะ70จะเลยละตอนนี้ โอเค อันนี้อีกฟอสซิลหนึ่งนะครับผม อะไรครับผม add นะครับ ได้ครับ ได้ครับผม โอเค ขอฟักฟอสซิลก่อน <laughs> ฟอสซิลยังไม่อันนี้เลยนะ ผมได้ทำประตูใหม่แล้วครับ นี่ตรงนี้เอาริเวอร์มาใส่ตรงนี้นะครับ จะได้เปิดประตูได้ง่ายๆ เปิดปิดนะ เปิดปิดได้ง่ายๆครับผม นี่ ได้อากอนนะครับผม อากอน อากอน โอเค เครื่องฟักฟอสซิลนะก็ โอ้โห ทำโคตรนานกว่าจะได้แล้วผม ไอ้บ้า นานชิบหายแล้วผม โอ้โห แป๊บนึงครับ รอสักครู่ครับผม โอเค นะ 92 แล้วครับผม 92 แล้ว โอเคครับผม 96 แล้วครับผม 96 แล้ว ใจเย็น โอ้ ได้ยินเสียงไฟก้อนนะครับ เขามีไฟก้อนนะครับ โอ้โห ที่ผมดู เอ้า what the fuck มึงยังจะ89อีกเหรอ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้แล้วนะผม โอ้ หน้าตา น่ารักมากเลย นะครับผม เดี๋ยวแกก็จะได้มาอยู่กับฉันแล้ว อากอนนะครับ <laughs> อากอน โอ้ จำชื่อไม่ได้ ผมเรียกว่าอากอนแล้วกัน นะ ใครมาด่ากูว่าไฟอีกวะ เฮ้ย ไอ้บ้านะ แน่92 <laughs> โอ้เลขมันบั๊กครับผมน่าจะบั๊กครับ แน่ไฟอีกแล้วครับมีก้อนด้วยนะครับผม แน่เสียงใครเหยียบเพจ นะครับผม นะฮะ99แล้วครับ ว่าแต่อ๋อนึกว่าเปิดประตูนี้ มึงยังจะ97อีกเหรอ มึงไม่พอใช่ไหม นะฮะ เราปิกาจูไปออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวอันนี้มันใส่ปีกเอ้ยผมจำได้แล้วผมกดตัวทีใส่ปีกโอ้ก็จะจำได้ โอ้ มึงยังจะมาตรงนี้อีกเนาะปิกาจูตาลัก ตาลากปิกาจูนี่กระทืบมันกระทืบแม่งโอเค โอเคได้เรียบร้อยครับผม โอเคเปิดประตู โอ้บักแม่เจ้า อาเคนนะครับ มันชื่ออากอนครับจำไม่ผิดแล้วโอเคครับทำการ แป๊บหนึ่งเปลี่ยนภาษาก่อน at G R E E C O N โอเค แอดแล้ว แอดแล้วครับแอดแล้ว แอดแล้วครับ พิมพ์ผิดอีกโอ้ นะครับผมนี่คือสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะผมปิกาจูมึงออกมาจากได้ไหมเนี่ยมึงออกได้ไหมเนี่ย โอ้ my god กว่ามึงจะเดินมาได้อะ รีบเดินมาเร็วๆไม่ต้องปีกาปีกาหรอกรีบออกมาเร็ว โอเคครับผม เนี่ยเลิกวิ่งได้แล้วเดี๋ยวก็ตกเลือดลดหรอกไอ้บ้า ปลุกแอปไว้ตรงไหนดีครับ ตรงนี้ครับ ตรงอ้าวคุณอยู่ไหนอะ อ้าว ทำไมเขาเปิดไม่ได้อะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แหม แล้วคุณไปไหนอะ เราต้องตามติดผลงานครับผมอ้าว งงกับเขาครับผม อ่ะ อันนี้ออกนอกโปรเทคผมแล้วนะครับผม อันนี้ออกนอกโปรเทคผมแล้วนะ แน่ใจแล้วครับคุณออกนอกโปรเทคผมแล้วนะ ไม่เป็นไรครับช่างเขาครับเขาอยากทำงั้นก็แล้วแต่เขาครับตามสบาย โอเคแต่เรายังไม่มีบ้านอยู่นะ รวมของกันก่อน โอเค เห็ดเอาเห็ดเก็บไว้ครับผม ปีก้าอะไรอยู่ปีก้าก้าก้าอะไรช่างแม่งครับผม โอ้ขอแพ้หยาบครับผม ช่วงนี้ผมเจ็บคอนะไม่ไหวอะคอ ใช้งานเยอะไม่ไหว ดูข้างบนดิออกนอกโปรเทคผมแล้ว แป๊บนึงบอกเขาก่อน นะฮะบอกแล้ว เนี่ยอันนี้คือเส้นนะฮะ ออกมาตรงนี้ปุ๊บออกปั๊บครับเข้าไปใหม่ก็เข้าไปแล้วครับนี่ ก็ออกได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวโอเคช่างแม่งครับโอ้โหกูเป็นบ้าอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับโอเค ครับ โอเคครับสำหรับชื่อคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ในสมาชิกใหม่ในบ้านนะผม โอเคเราก็จะ เขาบอกให้ลองครับอันนี้ดูครับลองครับ อะไรนะ จำไม่ได้ นะลองก็ลองเดี๋ยวปีก้ามึงทำไมอยู่ที่นี่ ผมคราฟหลายรอบแล้วมันก็ไม่อันนี้นะไม่ใช่เขาแบนไอเทมมาหรอ เนี่ยก็ดิ่งแมว แม่โจ้ ไม่ครับไม่ได้ครับผม เลื่อยอลูมิเนียมก้อนไหม ไม่น่าจะก้อนมั้ง ไม่ใช่ก้อนหรือเอาเส้นเดียว เดียวเส้นเดียว ไม่ใช่เส้นเดียวอีกหรือว่าจะเอา3เส้น น่าจะ3เส้นมั้ง ผมคาบแล้ว2เส้นแล้วมันไม่ได้อะ อ่ะ3เส้นดูอ่ะเผื่อเขาอัปเดตใหม่อ่ะ3เส้นอ่ะ3เส้น อ่ะ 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 what the fuck ยังไม่ได้ครับผม โอ้ my god เก็บไว้ครับเก็บไว้เอาเก็บอันนี้ครับแล้วเก็บอันนี้โอเค แล้วอันนี้ก็ เก็บพวก ฮะทักอะไรมา สู้กันไหมโอ้โห ไม่น่าสู้หรอกครับ แพ้แน่นอนครับ ยังไงก็แพ้แน่นอนนะผมไม่คิดจะสู้หรอกครับผม อะไรอีก โอ้แหลกจังวะ <laughs> โอเคครับผม เราจะไปโอ้แมปไม่โหลดมาร์กี้แคปปิก้าอะไรโอเคลองสู้กับเขาก็ได้อะ ลองกันดีกว่ามาแป๊บนึงบอกเขาก่อน โอเคมาลองก็ได้ครับผม มาปีเก้ากลับมา โอชาบู โอชาบู เดี๋ยวแป๊บนึง โซลาอาร์คผมต้องใช้โซลาอาร์คแน่นอน เอามาแทนบีกอนก่อน แล้วก็ เอาเวลหนึ่งไปสู้ได้ไหมน่าสนไหมทุยไม่ใช่ครับผม31 21 32อันนี้ครับ36เอามาแทนพวก21ก่อน ลิซาดอนผมต้องใช้แน่นอนนะผมอยู่กับลิซาดอนมาตั้งแต่เปิด part แรกเลย โอ้ what the fuck อันนี้เอเลบูของเขานะครับผม มา สู้กัน ขอไปฮิวเลือดก่อน เลือดผมเต็มอยู่นะ ไปฮิวก่อน อ้าวเบซี่ไม่ว่าง โอเค เราเครื่องนี้ก็ได้ครับ เนี่ยบอลในนี้ผมไม่ชอบ ผมชอบบอลแดง แม่จะเว้ยไม่เป็นไรครับ นะ เริ่มแรกเราต้องเปิดให้ลีโอลุ what the fuck นานไปไหนวะ โอเค รอครับ โอเคครับ กว่าจะเสร็จ โอ้โห แม่เจ้าเว้ย นะ มาสู้กันครับ มาสู้กัน มาสู้กัน มาสู้กันข้างบน มาสู้กัน ตัวแรกครับ ตัวแรกของผมก็คือ จะใช้จาโนบีครับผม ธาตุสายฟ้าเหรอ สายฟ้าไม่เอาน้ำ เอาจาโนบีไปเลยครับผม โอเค ไปเลย จาโนบี นะครับ โอเค มาสู้กัน เอ้ยทำไมแหลกจังวะ เอาทอร์นาโดลีฟครับผม ลีฟทอร์นาโดครับผม ใบไม้ทอร์นาโดอ่ะ อย่างนั้นแหละ <laughs> อย่างนั้นแหละ เขาเรียกอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม นะฮะ ทั้งนั้น เราก็ขอดูดเลือดมาก่อนครับ เมกาดีนครับ ดูดเลือดมาครับ โอ้เซิร์ฟมันช้าไปไหมวะ โอเคครับ ดูดเลือดมาครับ เมกาดีนอีกรอบครับผม เราติดสายฟ้า เมกาดีนนี่ครับ ไม่กลัวครับผม ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย มันน่าจะธาตุดิน งั้นเราก็เอาเฮโรโกะไปครับผม เฮโรโกะเราใช้สเปรดดิน มา <laughs> ด้วยกันนะผม เข้านิดเดียวแม่เจ้าเว้ย มาด้วยกันนี่ครับผม โอ้ my god มาด้วยกันอีก ปลาวาฬเราจะตายแล้วเนี่ย มันธาตุอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้จัก นี่ อะไรวะนี่โดนเล่ม <laughs> ถุยแล้วโอ้ my god ไปมาด้วยกัน What the fuck เราใช้ ลิซดอนดีกว่าครับนะเอาเวลสูงไปสู้เลยผมไม่รู้จักธาตุแล้วก็เล็งครับลมหายใจมังกรครับผม ฝ่ายก้อนอ่ะลมหายใจมังกรไปครับผม มาเอาธาตุสูงกว่ามาสู้ครับผมอ่ะลมหายใจมังกรไปเพราะลมหายใจมังกรเป็นธาตุที่แรงสุดของมังกรนะผม ธาตุโคตรแรง ไฟก้อนเป็นลมครับผม โอเค เราก็เล็งอีกครับผมโอ้ my god ไม่ได้ใช้ธาตุน้ำเราก็ใช้ธาตุไฟฟ้าครับผมเพราะว่าธาตุThunderbolt ครับผม เรียบร้อยครับจอด <laughs> โอ้ my god เอาตัวอะไรมา มันใช้ตัวอะไรวะไม่รู้ครับ Thunderbolt เป็นธาตุที่แรงสุดของปิกาจูของผม โอ้ my god <laughs> โอ้มันจะท่าแรงไปไหนวะ Fist Attack ครับผม มันเข้านิดเดียวเหรอ อ่ะ Fist Attack อีก ไม่เข้าครับผม Fist Attack <laughs> เหลือตัวเดียว น้ำตาจะไหล โอ้ my god Quick Attack ครับเรียวลุ <laughs> ตายห่าเหลือกี่ตัว ถามว่าก่อน เหลือ กี่ตัว โอ้ my god กูแท้ เฮ้ยใกล้ชนะแล้วแม่ง ปิกาจูผมน่าจะอัพเวลให้สูงกว่านี้ก่อนนะครับปิกาจูผมว่าท่านั้นโหดสุดแล้วของปิกาจูผม โอเคครับผม ไปแล้วสี่เหลือ4ตัวผมคิวไป2ตัวแม่เจ้าหมด6ตัวกูคิวไป2ไอ้บ้า โห หมดที่กูคิวไปแค่2ตัว น้ำตาจะไหลครับผม อัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย อัดได้14นาทีแล้วผม อะไรอะ แอปโซไหมครับ อะไรงงง งง จะแลกเหรอครับ โอเคจะแลกก็แลกครับแต่ขอผมจะแลกกับไอเนี่ย ไอปลาวานปาตังก้าเนี่ยมา ครับให้เลยโอเคได้เดี๋ยวนะถ้าให้เลยแล้วกูไปเอาตัวอื่นก่อน ให้เลยงั้นกูก็เอาอันนี้ไปให้แล้วกัน อ่ะไอ้หวานอ้วนๆเนี่ยแหละอ่ะไอ้ลูโกะเนี่ยอ่ะ ให้เลยก็ อ่ะ โลโก้แฮชแท็กความเร็ว33ความเร็ว50 ready เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผม ready เขาให้ ready อ่ะ เออ เอาตัวกากมาได้ครับโอเคตัวกาก นี่แหละกากสุดของกู นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละกากสุดแล้วครับผมโอ้ my god โอเคครับ มอเตอร์บอลไอ้บ้ากูไม่อยากแค่มอเตอร์บอล ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ดีครับแอสโตเพศเมียครับผม เราจะ ไปทำการอัพเวลต่อครับผมมุคุเบิร์ตเอาไว้นี่แหละครับช่างมั่นนะครับผม เราก็ใช้ทัตสึเบะครับผมไป หรืออันนี้ไปอัพเวลต่อครับผม โอเค โอเคอย่างน้อยเอฟโซก็ดีอยู่ครับผม โอเค นะฮะผมสร้างโปเกมอนเซ็นเตอร์ส่วนตัวเลยนะผมขี้เกียจไป spawn ครับผม อันนี้ผมสร้างตั้งแต่คลิปที่แล้วนะเอ๊ะชื่อใครข้างล่าง What the fuck เนี่ยผมสร้างตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปมัน fail ครับผมก็เลยไม่ได้เอาลงครับผม ใครมาวะ ใครมา What the heck ใครมาวะ เจ้าแค่คนเดินผ่านใช่ไหมเฮ้ย นายอะเอาวันไปเราให้ โอเคให้เขาไปเถอะครับ อ่ะ ให้เขาแล้ว ยังไง ไม่ใช่ครับก็ถามว่าเพื่อนไหมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> แล้วเขาเป็นใครวะ <laughs> เขาไม่ใช่เพื่อนผมแล้วเขาเป็นใครวะ เฮ้ยใครวะ แบบ เอา โอเค ไม่รู้ว่าให้ทำไมเหมือนกันครับเขาถามว่าอ๋อ <laughs> ไม่รู้ เก็บบอลไหนได้ไหมไม่รู้ ให้ทำไม เหมือน กัน ครับ <laughs> อ๋อเมื่อกี้เห็นชื่อเขาแวบๆหายไปไหนอะ อืม เก็บเลยครับ ครับ พอมี อ่ะ เอ้ยเปิดกล่องไม่ได้ โอเคได้แล้ว เก็บไว้ในกล่องครับ โอเคนะเขาอยู่ไหนอะ What the fuck เขาหายอ๋อ เฮ้ยมานี่ดิเอาของ ให้เขาเก็บไปครับผม เพราะเรารวยผมรู้สึกว่าผมรวยแอปพลิคอนแล้วนะ <laughs> บอลเต็มเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็แบ่งไว้ให้คุณลีโอบ้างนะครับผมแบ่งไว้นะครับผม อ่ะสำหรับ part นี้ก็ เป็นแค่แนะนำคนใหม่ครับเพื่อนใหม่ในสมาชิกในโปรเทคเรานะครับผม สมาชิกใหม่ในโปรเทคเรานะครับผม โอเค แหลกจังวะ นี่มึงจะแหลกไปไหนเนี่ยฮะ โอเคครับ ว่าแหลกจังวะ โอ้ my god แหลกไปไหนวะเนี่ย ที่เห็นฟาร์มเป็นบล็อกหญ้าอย่างนี้อยู่ก็คือว่านะฮะ ก็คือว่า <laughs> โปเกมอนมันมา อันเนี้ยยังไงล่ะโปเกมอนมันมาเกิดแล้วมันไปปีนไปทั่วเมื่อกี้ปีนข้ามรั้วมาครับผมโอ้แม่เจ้ามันกระโดดกระทืบเต็มเลยครับผม รู้สึกว่าเฮ้ยความสุขกูจะอะไรวะอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค โอ้โอ้โอ้เออแลกจังวะ นะครับผม นี่มึงจะแหลกไปไหนเนี่ยฮะ โอเคครับผม ไปเก็บอุปกรณ์ในฟาร์มครับผม โอเค seed เก็บไว้ครับผม ข้าวเก็บไว้แล้วก็เอา button มาทำไมเนี่ย ฮะ นะครับผม ไอ้เหรียญเงินเราเก็บไว้ครับผมเพราะเราไปขายของมาได้ครับผม โอเคแล้วโอเคครับ อะไรครับเนี่ย พี่แบงค์จัดกิจกรรมนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปดูครับผมตอนนี้เราอัดคลิปอยู่นะครับผม What the fuck ไอ้คอนหาย โอเคอ่ะเขาไปคราฟบอลนะครับผม โอเคครับผม คุณริโอก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอกครับเพราะว่าก็บ้านเราก็ใหญ่นะผมบ้านเราก็ใหญ่ก็ไม่มีสมาชิกในบ้านนะไม่ใช่บ้านใหญ่ดิไม่ใช่สมาชิกในบ้านดิสมาชิกในโปรเทคครับผม โปรเทคแม่งก็ใหญ่เกินครับอุตส่าห์เก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์จ่ายผมจ่ายคนเดียวนะโปรเทคเนี่ยโอ้โหไอ้บ้า นะครับ แหม โอเค ฟอสซิลอันนี้ฟอสซิลคาบูโตะนะครับผม โอเคแม่เจ้าเว้ยทำไมมึงไม่ฟอสซิลมึงไม่อันนี้วะ โบแมนเดอร์มีโบแมนเดอร์ไหมครับ ไม่มีครับ โอเค เรามาฟักอันนี้กันต่อ <laughs> แม่งล้างไม่ได้ครับผมเป็นไรไม่รู้ครับผม What the heck จริงเหรอครับ เอาเขาให้โมเมนเดอร์ที่จริงมันโบเมนต้านะครับผมเขาอ่านว่าโบเมนเดอร์ไม่เป็นไรครับ แต่ที่จริงมันชื่อว่าโบเมนต้านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหาตัวไปแลกกับเขาก่อน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ เอาอะไรไปแลกดีวะ เอาตัวอะไรไปแลกดีวะ เอาตัวอะไรเลย เอาเดต้าท็อปก็ได้ครับเดต้าท็อปไปแลกกับเขาก็ได้ แลกกับเอาไว้ตรงช่องนี้อ่ะเดต้าท็อปอ่ะผมให้เว้นฟอสซิลเลยครับผม คุณอุตส่าห์มาบริจาคขนาดนี้ผมให้ฟอสซิลเลยครับผมเดี๋ยว เปิดดิเดต้าท็อปไปครับผมนี่อ่ะ เดต้าท็อป เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนกูไม่ทันเบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ my god อ่ะดู กูมีสองตัว กูไม่มีสองตัว กู นึกว่าร่างสาม <laughs> ผมนี่เอามือกลุ่มหน้าผากเลยครับผม <laughs> โอ้ my god ไปครับ เขาจะพาไปทรายแดงนะผม เป็นไบโอมทรายแดงแล้วคุณจะทำไงกับบิก้อนสองตัวเนี่ยครับผม โอ้ my god สองตัวนี้กูจะทำไงบ้างเนี่ย ฮะ โอเค ครับ <laughs> พิก้อนสองตัวแล้วกูจะทำไงกับสองไอ้หาสองตัวนี่วะ เออ กูมีลิซาดอนแต่ลิซาดอนแม่งกลัวเกือบเสือกบินไม่ได้ ไอ้บ้า เอ้ย เอาไงเป็นมัน <laughs> ผมบินไม่ได้มันก็เดินทางเป็นวันน่ะนะครับ โอ้โห <laughs> ลิซาดอนทำไมนายบินไม่ได้ ฮะ ทำไมนายบินไม่ได้ ฮะ นายไม่มีท่าไฟเหรอฮะ ใช่ไหมนายไม่มีท่าไฟใช่ไหม <laughs> โอเคครับผม นั่น เฮ้ยอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธลิซาดอนอย่าโกรธ โอเคฟอสซิลเรายังไม่ล้างไม่ได้เป็นไรไม่รู้แล้วผม หรือเครื่องมันพังวะ ไม่น่าใช่นะผม อย่าแก้ชา อย่าแก้พิษ ลิซาดอน <laughs> บินไม่ได้ เอ้ากูหลุดไอ้บ้า เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้เขาให้พิกัดทรายแดงมาแล้วครับ โอ้โคตรไกล โอ้เอ็ก3,000กว่าเอ้าไม่กอด น้ำตาจะไหลครับ อ้าวไม่สามารถเชื่อมต่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้เป็นเพราะอะไร นะครับครูครับพอดีเจ็บคอ เป็นไรไม่รู้ครับผม ตัดได้กี่นาทีแล้ว27 นาทีแล้วเดี๋ยวผมตัดมาเจอกันอีกรอบครับผม โอเคนะฮะตกลงคือเซิร์ฟดับนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะฮะ พอดีเซิร์ฟมันดับนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มีอะไรคอมเมนต์ไหมนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ไหมนะครับ เดี๋ยวก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนใหม่มาในโปรเทคนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ